วันนี้โคตรอภิมหากาพย์ขอเสนอ บักนิโคลัสแจ็คสัน หวัง
Nicolas Jackson.
สมุสลายส่งให้แจ็คสัน แจ็คสันไป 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 แจ็คสันไปทางหน้าแจ็คสันไปทางหน้า ไปไหนอ่ะ
นะครับจังหวะนี้ครับ โอนานาส่งให้บักฟีเฟิงฟีเฟิงส่งให้บักแจ็คสันครับแจ็คสันไปแล้วจังหวะนี้วนกลับมาแล้ววนมาจังหวะนี้ ส่งให้บักหยังบ่ส่งครับเอ้าบักเกียด
บักจูดี้ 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 ส่งให้นิโคลัสแจ็คสันซับหลอกยิง
ไปเลยครับ มาครับจังหวะนี้บักลาส่งให้มิคลาแจ็คสันมิคลาแจ็คสันวิ่งไปแล้วจังหวะนี้เลี้ยงบ่ครับเลี้ยงบ่ครับแล้วยิงครับสลับซ้ำครับแล้วบ่เข่าครับจังหวะนี้แล้วก็ซ้ำยิงแล้วเข้าครับพี่น้องครับยิงไปแล้วจังหวะนี้เห็นหนังครับเห็นหนังจังหวะนี้แล้วเป็นพื้นสามเทียชอบแบบตึงๆของแท้
ส่งมาที่บักนิโคลัสแจ็คสัน บักนิโคลัสแจ็คสันวิ่งวนครับ ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว สับหลอกครับ สับหลอก สับหลอกไปอีกรอบนึงครับ สับหลอกไปอีกรอบนึงครับ เน็ตกากครับ ยิง
แทบบนเลยลุ่นนะครับ พี่น้องเปิดจากได้แบบดูครับมือประตูทำยังไงครับ จะส่งให้ใครครับเอาประตูโง่ผมไม่รู้ที่ฟันแล้วมันยิงไปไหน